ด่วนเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวแล้วหลังเหยียบแผ่นดินไทย ด่วนที่สุดทักษิณลงเครื่องเหยียบแผ่นดินไทยปุ๊บเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวหลังลงจอด วันที่ 22 สิงหาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากนางสาวแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยโพสต์ใน IG Story นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี หรือคุณพ่อจะเดินทางกลับประเทศไทยด้วยเครื่องบินส่วนตัว โดยเดินทางมาลงที่บริเวณอาคารจอดเครื่องบินส่วนตัวท่าอากาศยานดอนเมือง โดยมีครอบครัวมารอรับ ต่อมาเวลา 7 นาฬิกาเครื่องบินส่วนตัวที่พานายทักษิณเดินทางออกมาจากประเทศสิงคโปร์แล้วโดยมุ่งหน้ากลับมายังประเทศไทยและเตรียมลงที่สนามบินเครื่องบินส่วนบุคคลท่าอากาศยานดอนเมือง โดยมีนางสาวยิ่งลักษณ์มาส่งนายทักษิณที่สนามบินในประเทศสิงคโปร์ต่อมาเวลา 9:09 น.นายทักษิณได้ลงจากเครื่องบินส่วนตัวโดยมีเจ้าหน้าที่เชิญตัวลงมาบันทึกการควบคุมตัวขึ้นรถที่เตรียมรอไว้ หลังเดินทางกลับมารอรับโทษใน 3 คดี ซึ่งมีครอบครัวและคนใกล้ชิดรอเข้าพบที่อาคารจอดเครื่องบินส่วนตัว